แก้มเธอยุยคางเธอบุ๋มปากชมพู ฟันเรียงสวย เส้นผมหยิก ผิวขาวใส คุณครูเพชร เธอใช่ไหม ใช่ ใช่
นี่นะครับพี่น้อง นี่นี่นี่ดูน้องผมดิพี่น้อง น่ารักปะล่ะ เดี๋ยวเขาจะทำอะไรนะ แอบถ่ายมาหน่อยอาจจะได้ไม่รู้ตัว
ดูสิลูกแมวน้อยสามตัว ลูกแมวสามตัวทำถุงมือหล่นหายและพวกมันก็ร้องไห้
ดูนะครับโอ้ยหน้าตาน่ารักค่ะ ดูดิหัวเราะตลกมาก
คุณแม่จ๋า เราเสียใจพวกเราทำถุงมือหาย
ดูดิดูดิ โอ้ยดูดิ
ถุงมือเธอหายฉันลูกแมวด้วย แต่เธอทำ
อุ้ยน้องใครวะ โอ้โห น่ารักจังวะ
นี่